ดูสิระหว่างหน้ากับคอน่ะคือคนละสีเลยนะคะ <laughs> โอ้ยตื่นเต้น มันมีคนหนึ่งที่ไม่สามารถทำ quest ได้ค่ะ
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เอาเลยค่ะ เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Academy High School เช่นเคยนะคะผม เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมากำจัดนะคะหนามหัวใจคนที่สองกันนะคะอุ้ยบอกเลยว่าหนามหัวใจคนที่สองเนี่ยหน้าตาเนี่ยคือแบบว่าสวยค่ะนะคะ แต่ว่านางเนี่ยน่าจะลงพื้นผิดเบอร์นะคะทุกคน โอเคจ้า ไปกันดีกว่าค่ะ ก็ปอนน่ะไม่รู้ว่าความยากเนี่ยมันจะยากระดับไหนนะคะ ก็จะมาลองเล่นกันดูแล้วกันนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ Academy ด้วยนะคะ เพราะว่าหนามหัวใจของมอดนี้นะคะ มีถึง10 คนเลยค่ะแม่ โอ้ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ทุกคนคือมีผู้ชายด้วยค่ะ ว้าว ว้าว เอาละค่ะ แล้วก็เดินทางนะคะมาถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นไงนั่นไง น้ำหัวใจของเรานะคะ เฮ้ย วันนี้แหละนะ จะเป็นวันตายของเธอนะเพื่อน โอ้โห นั่นไง ทุกคนเห็นไหมคะว่านางเนี่ยทารองพื้นผิดเบอร์นะคะ ดูสิ ระหว่างหน้ากับคอน่ะคือคนละสีเลยนะคะ <laughs> ว้ายหน้าตาก็สวยนะ แต่ไม่น่าทารองพื้นผิดเบอร์เลยนะ เอาล่ะ ก็คือนางเนี่ยอยู่ในชมรมทำขนมคุกกี้นะจ๊ะ เราก็จะมาเดินนะคะ ตามนางไปกันดีกว่าเนาะ อันดับแรกเลยนะคะ คือเราเนี่ยจะต้องรู้ว่านางจะไปไหนนะจ๊ะ นี่สวยๆเธอจะไปไหนล่ะจ๊ะ อย่าบอกนะว่าเธอน่ะจะไปที่ห้องสมุดหรือเปล่า ปะ เราจะมาเดินตามนางไปนะคะเอาเฮ้ย นี่ เอ้า เธอคุยกับใครเหรอ อ๋อ คนนี้นะคะ เขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับหนามหัวใจคนแรกค่ะ โอ้ย ปอว่านะ เดี๋ยวนางเนี่ยจะต้องนะคะมาทำคุกกี้เนี่ยในห้องนี้แน่นอนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปอจะทำ quest นะคะให้ทุกคนเลยค่ะ เพื่อกันพลาดเนาะ เราจะมาไล่ทำ quest นะคะ ให้ครบทุกคนในห้องนั้นเลยนะคะ เอ้า เธอไปไหนมาเนี่ย อ๋อ คือนางเนี่ยเดินขึ้นมาเก็บกระเป๋านะคะ แปลว่าก็น่าจะมีช่องโหว่อยู่พอสมควรนะคะ วันนี้นะคะเราเนี่ยจะมาฆ่าแบบตามเนื้อเรื่องนะจ๊ะ อะไรเนี่ยสองคนนี้คือเป็นไรอะตัวบั๊กเหรอ นี่ ตัวเธอบั๊กกันอะโอเคค่ะคือเราก็ช่วยคลี่คลายหรือเปล่าเนี่ยอ้าวก็คือไม่หายบั๊กนะคะทุกคนแต่ว่าทุกคนดูนี่สิคะโอ้โห ก็คือมีคุกกี้นะคะวางอยู่ตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคนรอบตัวนางเนี่ยเต็มเลยค่ะโอ้ my god โอ้ my god อ้าวเดี๋ยวนะนี่มันโอซานะหรือเปล่า โอซานะเปลี่ยนไปค่ะคือนางเนี่ยกลายมาเป็นนะคะตัวละครธรรมดาค่ะซึ่งไม่ใช่หนามหัวใจของรุ่นพี่แล้วนะจ๊ะเราต้องรีบไปทำ quest นะคะให้กับคนที่อยู่ในห้องเมื่อกี้นี้ก่อนเนาะโอเคคือบอกเลยว่าถ้าเราฆ่าแบบตามเนื้อเรื่องเนี่ยทุกคนการฆ่าเนี่ยมันก็จะบอกว่ามีหลายรูปแบบเลยนะคะที่ว่าเราเนี่ยไม่เคยเห็นค่ะเราจะมาเล่นให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันเนาะอุ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นค่ะทั้งเนื้อเรื่องใหม่ทั้งตัวละครใหม่แล้วก็แบบการฆ่าแบบใหม่นะจ๊ะนี่ทำการส่ง quest เลยค่ะเรียบร้อยเนาะไปค่ะ
A few moments later.
นี่ค่ะมาค่ะก็คือเป็นเล่มสุดท้ายแล้วนะจ๊ะเอาไปเลยจ้ะแม
Oh my god.
่
I'm
นี่เรียบร้อยก็คือเราเนี่ยทำ quest นะคะให้คนในห้องนี้นะคะจนหมดแล้วค่ะแต่ว่ามันมีคนหนึ่งที่ไม่สามารถทำ quest ได้ค่ะนั่นคือผู้หญิงคนนี้เลยค่ะแต่ว่าทุกคนค่ะไม่ต้องห่วงค่ะเราก็ทำอย่างนี้ได้ค่ะนี่เห็นไหมก็คือแกล้งขำให้เขาเนี่ยเดินมาดูนะคะประมาณนั้นเลยแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลแล้วก็จะเป็นไปตามที่เราเนี่ยคาดการไว้หรือเปล่านะใช่ปะ นี่แล้วเมื่อไหร่เธอเนี่ยจะออกมาจากตรงนี้หรอเอ๊ะหรือว่าต้องรอตอนพักกลางวันหรือเปล่าทุกคนใช่ไหม อาจจะใช่นะคะคือนางเนี่ยหน้าวอกไม่พอนะคะเฮ้ยเอ้า มีคนโทรมาหานางว่ะ อะไรอ่ะ มีคนโทรหานางเหรอเฮ้ยเดี๋ยว งั้นเราคงต้องตามไปแล้วค่ะอันนี้คือต้องบอกเลยว่าปอเนี่ยเพิ่งจะมาลองเล่นนะคะครั้งแรกนะคะแล้วอันนี้เนี่ยปอก็ไม่รู้ว่านางจะคุยกับใครนะคะก็คือเราต้องวิ่งมาฟังใช่ไหมอะไรอ่ะ เธอคุยกับใครเหรอ ปอว่านะเนื้อเรื่องเนี่ยมันน่าจะคล้ายๆกับของโอซานะหรือเปล่าคะที่ว่ามีคนนะคะพยายามโทรมาแบล็กเมล์นางค่ะ นะ หรือเปล่าต้องใช่แน่ๆเลยค่ะทุกคนโอเคนางคุยเสร็จแล้วนะจ๊ะจริงๆเนี่ยตรงนี้นะคะเราก็สามารถฆ่านางได้ค่ะแต่ปอไม่ฆ่าค่ะทุกคนเรารอหาจังหวะดีๆที่แบบว่าเป็นการฆ่าแบบใหม่ดีกว่าเนาะเอาดี กดคุยได้ อ่ะ
I have to write a report about one of Japan. How am I this is Really?
กดคุยได้แล้วหนามซ้ำนะคะทำ quest ได้ด้วยอ่ะแต่ปอเชื่อว่าต่อให้เราเนี่ยจะเอานะคะหนังสือมาให้นางเนี่ยนางก็น่าจะไม่ตามเรามาหรอกเพราะว่าปกติเนี่ยคือหนามหัวใจเนี่ยจะเชื่อใจเรายากนะคะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวปอจะมารอดูตอนพักกลางวันแล้วกันนะคะอาจจะมีอะไรให้เราเนี่ยได้ดูอีกก็ได้นะแปลค่ะไปขึ้นเรียนก่อนแล้วกันนะคะ เขาบอกว่าสำหรับหนามหัวใจคนที่สองเนี่ยเวลาที่เหมาะเจาะที่สุดเนี่ยก็จะต้องเป็นตอนพักเที่ยงนะคะ พักกลางวันแล้วจ้า หนามหัวใจคนที่สองอยู่ห้องนี้หรือเปล่านั่นไง จริงๆด้วยก็เดี๋ยวปอเนี่ยจะเอากรรไกรฆ่านางนะคะ แต่ไม่รู้ว่านางอ้าว สรุปคือ ปอคาดการผิดเหรอ นางไม่ได้จะเข้าไปในห้องนี้เหรอเธอไม่มากินข้าวในห้องนี้เหรอเพื่อนนี่ปอคาดการผิดเหรองั้นเธอจะไปไหนอะฮะหรือว่าเธอจะไปที่ตรงเต็นท์หรือเปล่าแต่ไม่น่าใช่นะแปลว่านางกำลังจะไปที่ห้องทำขนมแน่นอนนะคะคือใช่อ่ะ อ๋อคือนางเดินมา ทำขนมเหรอ ทำขนมทำไมนี่เธอทำขนมแบบว่าล่องหนอยู่ใช่ไหมมันคงจะเป็นเมนูใหม่ใช่ไหมล่ะคะ <laughs> เอ้ยดูสิคะทุกคนอันนี้คือเป็นหน้าของนางนะคะนางชื่อว่าซาร่าค่ะว้าวซาร่า นี่ บอกเลยว่าไม่ตรงปกนะคะไม่ตรงปกเลยค่ะคือในรูปเนี่ยโคตรน่ารักนะแต่ตัวจริงคือแบบว่าหน้าวอกค่ะนี่เมื่อไหร่เธอจะทำเสร็จเนี่ยฮะทำให้มันเร็วๆหน่อยจะได้ไหมเฮ้ยได้ไงเสร็จแล้วนางกำลังจะไปที่ห้อง เฮ้ย ต้องใช่แน่ๆเลยค่ะอ๋อก็คือว่านางเนี่ย เดินมาซ่อมเตาแก๊สจริงๆนะคะเพราะว่าตัวนางเนี่ยเลอะไปด้วยสีค่ะดูสิตัวเธอนะมอมแมมไปหมดเลยน่ะอุ้ยเอาดี อย่าบอกนะว่าเธอเนี่ยจะต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เอาเสื้อผ้าเนี่ยไปซักหรือเปล่าเอ้ยใช่แน่ๆเลยค่ะนี่ฉันถามจริงแหละถ้าเป็นแม่ครัวจริงๆหรือว่าเธอเนี่ยเป็นช่างกันแน่นะอาจจะเป็นช่างก็ได้นะคะเฮ้ยห้องนี้คือ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอแปลว่าเราเนี่ยทำ quest เกอร์นะคะเฮ้ยมาแล้วนี่ไงนี่ไง เฮ้ย อุ้ยเอ้าเสื้อผ้านางหายไปแล้วค่ะทุกคนนี่ก็คือนางเนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือเขาเนี่ยบอกว่าให้เรานะคะกดที่ตัว F ค่ะแล้วปอก็คือกดตัว F เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือว่ามีการพูดคุยกันอยู่เนาะเอาล่ะทุกคน
Hey, what are you?
โอ้ my god คือแบบนี้เลยเหรอ แบบนี้เลยนะ ก็คือตายแล้วเหรอ ว้าว เอาจริงๆปะค่อนข้างโหดเหี้ยมนะ มาค่ะ เราก็จะต้องมากำจัดศพนางเหมือนเดิมเลยนะคะ ว้าว แบบนี้คือเราเนี่ยไม่ต้องใช้อาวุธเลยนะทุกคน เฮ้ย เป็นยังไงล่ะทุกคน อันนี้คือเป็นการฆ่าแบบใหม่นะคะ จับหัวกดลงกับเครื่องปั่นผ้าค่ะ โหดมาก โอ้ my god ไปค่ะ เดี๋ยวปอจะลองข้ามนะคะ สัปดาห์ค่ะ เพื่อไปดูนะคะหนามหัวใจคนที่3กันนะคะ อยากรู้ว่าเขาเนี่ยจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะหุยตื่นเต้นนะแก ไปค่ะ นี่คือเป็นเหยื่อคนต่อไปที่เราจะต้องมาฆ่านะคะลักษณะเนี่ยทำไมมันเหมือนจะเป็นผู้ชายวะเนาะ เฮ้ยตื่นเต้นมากเวอร์บอกเลยว่าตื่นเต้นโคตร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 เลยนะคะ ไปค่ะไปดูกันเนาะว่าเขาจะเป็นใครนะจ๊ะหรือว่าจะเป็นผู้ชายจริงๆ ฮึรุ่นพี่ชอบผู้ชายเหรอคะ <laughs> ไม่น่าใช่นะคะ โอ้ my god พอปอเข้าเกมมาเนี่ยปอเห็นเลยค่ะบางทีเนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความรักก็ได้นะแต่เราก็จะมาเล่นตามเนื้อเรื่องแล้วกันเนาะโอเค เอาละค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมากำจัดหนามหัวใจคนที่2กันนะคะยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าปอจะมาเล่นต่อนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน